กรุงไทยแน่นขนัด ผู้สูงอายุแห่ลงทะเบียนเราชนะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกๆท่าน มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งวันนี้ทางช่องจะมาเสนอมาตรการเยียวยาเราชนะ ซึ่งให้ผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียน หลังจากรัฐบาลมีโครงการเปิดให้กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถไปลงทะเบียนเราชนะ สำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟน ทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปเป๋าตังได้ หรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง เช่น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนเองได้ จึงทำการเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2564 นั้น โดยบรรยากาศในการลงทะเบียนสำหรับวันที่ 15 นี้แน่นขนัดค่ะ ประชาชนมารอกันตั้งแต่เช้ามืด ซึ่งทั้งนี้ในโลกออนไลน์ยังได้มีการเผยแพร่ภาพธนาคารกรุงไทยจากหลายๆพื้นที่ ซึ่งมีประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เดินทางมาปักหลักรอลงทะเบียนเราชนะ โดยหลายพื้นที่แน่นแออัดหน้าสาขา จนต้องเปิดพื้นที่ตรงกลางไว้รองรับคน โดยชาวเน็ตหลายคนระบุว่า การเปิดให้ประชาชนมาลงทะเบียนเช่นนี้เสี่ยงต่อการติดโควิด ขัดกับที่รัฐบาลเคยกล่าวไว้ว่าไม่อยากให้เงินสดเพราะเสี่ยงติดโควิด และเรียนพิจารณาเนื่องจากผู้สูงอายุต้องมานั่งรอ ซึ่งมีหลายๆคอมเมนต์ค่ะ ที่มากล่าวถึงการช่วยเหลือของรัฐบาล อย่างเช่นคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่านี่เหรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลที่มอบให้ประชาชนผู้เสียภาษีและ 90% คือผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟน คือให้คนเฒ่าคนแก่มานั่งรอ ร้อนก็ร้อนคนก็เยอะเสี่ยงต่อการติดโควิดมากๆ ซึ่งยังไงทางช่องจะเกาะติดข่าวมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในโอกาสต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ